อ๋อม-สกาวใจฉุดไม่อยู่แล้วลูกชายให้โชคต่อเนื่องถูกลอตเตอรี่รับทรัพย์แบบกรุบๆแข่งอะไรก็แข่งได้แต่แข่งบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้คำนี้คงจะใช้ได้กับนางเอกสาวอ๋อม-สกาวใจพูลสวัสดิ์จริงๆเพราะล่าสุดเจ้าตัวก็ดวงเฮงถูกลอตเตอรี่รับทรัพย์ไว้แบบกรุบๆอีกงวดแล้วโดยอ๋อม-สกาวใจได้เขียนแคปชั่นผ่านทางอินสตาแกรมแอดอ๋อม-สกาวใจไว้ว่าอ่ะถูกอีกงวดนี้เจ้าพ่อยังคงเป็นเจ้าพ่อจอมทัพนะคะถูกเลขท้ายสามตัวสามใบถูกเลขหน้าสามตัวหนึ่งใบซื้อลอตเตอรี่งวดนี้ทั้งหมดยี่สิบห้าใบนะคะงวดหน้าของรางวัลที่หนึ่งสักทีนะเจ้าพ่อจอมทัพแม่รอหลายงวดละซึ่งงานนี้แฟนๆต่างเข้ามาแสดงความยินดีในความดวงเฮงของแม่อ๋อมกันยกใหญ่พร้อมบอกด้วยว่าปังบ่อยๆแบบนี้ขอสมัครเป็น เอฟ ซี เพื่อจะได้แบ่งดวงให้แฟนๆถูกลอตเตอรี่กันยกกลุ่มมั้งจ้าขอขอบคุณภาพอ๋อม-สกาวใจเออาทิตย์น้องจอมทัพภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ